One, two, three.
เบื่อใช่ไหมคะกับการไปทัวร์เกาหลีที่ไปกัน สามสิบ คน รูปถ่ายก็ออกมาเดิมๆเหมือนกันหมดทั้ง สามสิบ คนค่ะ วันนี้พี่ปีจะพาน้องๆนะคะไปรู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่งที่น่ารักมากๆ ซึ่งน้องๆสามารถที่จะแวบนะคะ แอบมาที่คาเฟ่แห่งนี้ได้ชื่อว่า Hello Kitty Cafe นั่นเองค่ะ ซึ่ง Hello Kitty Cafe นะคะ ตั้งอยู่ตรงบริเวณย่านที่เรียกว่าฮงแดนะคะ หรือเป็นย่านมหาวิทยาลัยฮงอิกนั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่ทัวร์จะพาลูกทัวร์นะคะมาทานพวกปิ้งย่าง หรือว่าเป็นอาหารที่เป็นไก่คล้ายๆกับไก่พะโล้นะคะ ที่มีชื่อเรียกเป็นภาษาเกาหลีว่าจิมทักนั่นเองค่ะ วันไหนที่ทัวร์เขาจะพาไปกินเมนูเหล่านี้นะคะ เตรียมแวบมาที่ Hello Kitty Cafe ได้เลยค่ะ
Give me your banana, let me taste your banana.
จากภาพที่น้องๆเห็นในวิดีโอตอนนี้นะคะ ร้าน ร้านปิ้งย่างจะอยู่ตรงด้านหน้าน้องๆค่ะ สังเกตร้านวัตสันร้านนี้ให้ดีนะคะ เห็นร้านวัตสันปุ๊บให้มองตรงเข้าไปในซอยจะเป็นเนินสูงๆนิดนึงนะคะ ซึ่งในซอยนี้แหละมีของดีซ่อนอยู่ ซึ่งนั่นคือ Hello Kitty Cafe ค่ะ ด้านหน้าจะเป็น Open Air นะคะ น้องๆสามารถที่จะมานั่งตรงบริเวณหน้าร้านได้ ถ้าเกิดวันไหนหนาวๆนะคะ ก็สามารถมานั่งจิบกาแฟหรือว่าโกโก้ร้อนพร้อมกับเค้กอร่อยๆ ได้บริเวณด้านหน้าค่ะ ทีนี้ลองเข้ามาดูในร้านนะคะ ก็จะมีเมนูเครื่องดื่มร้อนนะคะ แล้วก็เย็นมากมายให้เลือกนะคะ ก็เช่นมอคค่าที่มีคาราเมลแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นลาเต้ที่เป็นรูป Hello Kitty น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเมนูเด็ดของเขานะคะ ก็คือมิ้นท์ช็อกโก้นะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงหน้าตาน่ารักนะคะ แต่ว่ารสชาติยังเด็ดมากๆด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเมนูเค้กหน้าตาน่ารักมากมายค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นรูป Hello Kitty นะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่สวยค่ะ รสชาติยังอร่อยมากๆเลยค่ะ
Your banana, let me taste.
การตกแต่งภายในของร้านนะคะ ก็จะอิงความเป็น Hello Kitty ไว้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีสันหรือว่าการเจาะฉลุนะคะ กำแพงให้เป็นรูป Hello Kitty น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่เราลองไปดูวิธีการทำ อันนี้เป็น โกโก้ร้อนนะคะ เมนูที่เป็นโกโก้ร้อนนะคะ ซึ่งออกมาน่ารักมาก เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะว่าจะน่ารักแบบไหน
One, two, three. Give me your banana, let me taste your banana. Give me your banana, let me taste your banana. 덜 익은 푸른 바나나 입안에 노랗게 변하고 시간이 흐른다는 걸 아무도 모르죠. Give me your banana, let me taste your banana. Give me your banana.
น่ารักใช่ไหมคะ ร้าน Hello Kitty Cafe แห่งนี้นะคะ แอบกระซิบว่าข้างๆ Hello Kitty Cafe นะคะ เดินขึ้นไปตึกติดกันชั้นสอง มีคาเฟ่แมวด้วยค่ะ ซึ่งคราวหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวคาเฟ่แมวนะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รู้จักร้านดีๆ น่ารักน่ารักในเกาหลี แล้วก็คราวหน้าไปเกาหลีเมื่อไหร่แวะไปนะคะ
쩝쩝쩝쩝. 후루후루.